อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนครับคุณผู้ชมเคยใช้เป็นอาวุธสังหารอาวุธในการสอดแนมสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือว่าเมื่อเกือบหนึ่งร้อยปีที่แล้ว
ค่ะ
มาในปัจจุบันถูกนำไปใช้ในหลากหลายธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของธุรกิจการถ่ายภาพธุรกิจการศึกษาธุรกิจภาพยนตร์เพื่อที่จะเห็น Bird Eye View นะครับกลายเป็นว่าปีที่ผ่านมาคุณสุภวรรณ
ค่ะ
สองพันสิบสี่ โดรนกลายเป็นแกดเจ็ตแห่งปีไปแล้วนะครับแล้ววันนี้ Morning News เราจะคุยกันเรื่องโดรนครับ
ใช่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่หลายคนให้ความสนใจนะคะเพราะว่า
โดรนอยู่แล้วรวมไปถึงผู้ผลิตผู้ขายมองเรื่องราวตรงนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวคุณสุภกิจจะพาไปดูครับ
ครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่สำหรับมือสมัครเล่นอย่างผมกว่าจะเอาเครื่อง multi-rotor หรือว่าโดรนเครื่องใหญ่เครื่องนี้ลงจอดได้นะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าการบังคับสำหรับโดรน โดรนเครื่องใหญ่สำหรับมืออาชีพอย่างนี้มันแตกต่างจากที่เห็นใช้กันทั่วไปในระดับมือสมัครเล่นกันยังไงครับแล้วก็จะพากันไปคุยว่าทิศทางของธุรกิจนี้ในอนาคตรวมถึงประเด็นร้อนครับหลังจากที่กรมการบินพลเรือนเริ่มจะออกประกาศห้ามแล้วก็ควบคุมการบินของโดรนนะครับแล้วผู้ประกอบการนั้นรู้สึกยังไงครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่จาวหรือว่าทวีชัย เจาวัฒนานะครับอดีตหัวหน้าศูนย์ภาพเนชั่นครับซึ่งตอนนี้ก็ออกมาเพื่อทำกิจการแล้วก็ร่วมพัฒนาการถ่ายภาพทางอากาศอย่างเต็มตัวในนามสยามสามหกศูนย์ครับ ที่ออกกฎมาว่าจะมีการควบคุมการใช้โดรนนะครับอันนี้ในมุมผู้ประกอบการแล้วมองเห็นว่ายังไงฮะ
จริงๆผมมองว่าก็ดีนะครับว่าอันนึงถ้าเราปล่อยอิสระมากเกินไปมันก็จะทำให้ มิติ มิติในการคิดและตัดสินใจเนี่ยเพราะณวันนี้นะต้องยอมรับว่าคนมีเงินก็จะซื้อซื้ออุปกรณ์มาเล่นแต่อันนึงผมกลัวมากๆคือจริยธรรมหรือองค์ความรู้
ครับ
ในการที่ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยเขามีมากน้อยขนาดไหนนะครับว่าเอ้ยตรงนี้คุณ
อืม
นี้ทำได้ไม่ได้แล้วบางครั้งมันก็ไป
อืม
ไป ไปล่วงเกิน
อืม
ความเป็นส่วนตัวคนเยอะๆแต่ถ้า เราเอามาใช้นะครับแล้วไปต่อยอดในลักษณะ เก็บ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อมูลในเชิงสาธารณะนะครับ
ครับ
ผมว่าจะมีประโยชน์มาก
อืม
ก็เห็นด้วยเห็นเห็นด้วยกับการที่จะมีองค์กรกลางนะแล้วที่สำคัญคือต้องมีการจัดระเบียบว่าโอเค
อืม
เหมือนเหมือนสอบใบขับขี่นะครับ
ครับ
ให้จริยธรรมฝึกการถ่าย
อืม
ฝึกการทักษะในการใช้อุปกรณ์ต่างๆเรียนรู้ถ้าจะเอามาเรื่องกับการถ่ายรูปก็มาเรียนรู้
อืม
กล้อง
อืม
นะครับว่ามีเทคนิคมีอุปกรณ์อะไรแต่ที่สำคัญคือมันจะได้มีมาตรฐานขึ้นมาประเทศเราไหนๆจะ เอ อี ซี แล้วผมว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ ครับ
อันหนึ่งก็คือหาหน่วยงานหรือองค์กรที่มารองรับตรงนี้
อืมคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าโดรนเนี่ยฮะก็คือเอาไว้ใช้ถ่ายภาพระดับ Bird Eye View ก็คือเน้นความสวยงาม และอย่างที่พี่ทำมาเนี่ยมีอะไรที่มันน่าสนใจที่มันทำได้มากกว่านั้นไหมฮะ
อ๋อ จริงๆแล้ว โดรนเนี่ยฮะ พอ <coughs> เปิดมุมมอง Bird Eye View เสร็จแล้ว
ครับ
มันขายเรื่องความสวยนะฮะความสวยงามทางภูมิศาสตร์ เก็บ ลักษณะสถาปัตยกรรมต่างๆได้
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญนะครับโดรนนะฮะถ้าติดกล้องที่สามารถถ่ายอินฟราเรดได้
ครับ
ติดฟิลเตอร์ที่แยกแยะนะฮะ ลักษณะของพืชพันธุ์ทางเกษตรนะฮะตอนนี้ของผมเนี่ยฮะนอกจากถ่ายรูปในเรื่องของความสวยงามได้แล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็ยังเอารูปนะฮะ เอาไปส่งให้คณะวิทยาศาสตร์
อืม
ภาพถ่ายของจุฬานะครับเอาไปวิเคราะห์กันต่อโดยมีอาจารย์ดรชวานภูพิพัฒน์นะฮะ
ครับ ครับ อืม
ก็ทำงานพ้น ก็ได้ทุนได้ทุนมามานั่งเอาภาพถ่ายทางอากาศนะมาศึกษาวิเคราะห์ต่อแล้วจริงๆไอ้ตัวโดรนเนี่ยครับถ้าเราติดกล้องที่เป็นลักษณะสแกนนะฮะสมมุตินะครับผมต้องการที่จะไปถ่ายวัดอรุณดูว่ากระเบื้องหรืออการติดมุกของวัดอรุณนะฮะมีชำรุดเสียหายเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
เราก็ใช้ขึ้นไปแล้วเราก็สแกนรอบ
ครับ อืม
นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ได้ภาพชุดออกมาแล้วเสร็จแล้วก็หาจุดบกพร่องจุดเสียหายของ
อืม
อ่าปรางวัดอรุณได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของเขา แล้วที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือ
อืม
ไอ้เจ้าโดรนเนี่ยที่มันคึกคักมากๆเนี่ยไอ้
ครับ
ปรากฏการณ์มวลมหาประชาชนนะฮะ
ครับ
ที่ทุกคนจะถามว่าคนออกมาจริงหรือเปล่าล้านคนอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ ใช้ลำนี้ฮะ
อ่า
ไปบินแล้วก็เอาเอารูปให้เพื่อนเพื่อนสื่อมวลชนได้ลอง ไปพิสูจน์กันว่า
อืม
ข้อถกเถียงของสังคมเนี่ย
อืม
มันตอบโจทย์ได้โดรนได้ไหม
ครับ
หลังจากนั้นมาก็ทำให้เราเห็นในตัวเล็กเนี่ยมากขึ้น
อืมครับ
ความนิยมของโดรนนะฮะก็จะมีมี ปีที่แล้วนะฮะจะเยอะมากแล้วหลายๆคนก็
ครับ อืม
ซื้อเจ้าลำเล็กเพราะตัวเนี้ยเทคโนโลยีถือว่าถือว่าดีดีนะฮะ
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วราคาไม่แพง
อืมครับ